ภัทราพรจากไทย พี บี เอส ค่ะ ท่านอธิบดีขอเป็นความรู้หน่อยค่ะว่า คือพอต้นเรื่องเนี่ยทางกัมพูชาเขายิงถล่มเรามาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมีสถานพยาบาลโรงพยาบาลเสียหาย ทางกระทรวงสาธารณสุขก็แถลงเมื่อเช้าว่าจะต้องใช้งบประมาณกว่า สี่สิบห้า ล้านบาทอย่างเงี้ยค่ะ ไม่แน่ใจว่ามีข้อกฎหมายระหว่างประเทศตัวไหนที่ทำให้กัมพูชาเขาต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่เขากระทำไปได้บ้างไหมคะ หรือว่าใช้ช่องทางไหนอย่างไรได้บ้างไหมคะ ขอบคุณค่ะ
มีแน่ครับข้อกฎหมายระหว่างประเทศที่กำกับว่าผู้กระทำผิดจะต้องชดใช้นะครับ อันนี้ ผมเรียนตรงๆตอนนี้เรากระทรวงการต่างประเทศก็กำลังดำเนินการแบบคู่ขนาน ดูว่าสิ่งที่เราจะต้องเรียกร้องจาก ฝ่ายที่รุกรานเราคืออะไรบ้างมันไม่ใช่แค่ค่าเสียหายครับมันมีมากกว่านั้น แต่ตอนนี้มันมีเรื่องที่ด่วนกว่านั้นนะครับ ซึ่งเราก็กำลังดำเนินการควบคู่กันไปคือทำยังไงให้ ที่ผมตอบเป็นภาษาอังกฤษเมื่อกี้นะฮะว่าทำยังไงให้ฝ่ายกัมพูชาเคารพในคำพูดตัวเองก็คือเคารพใน ceasefire agreement เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด แล้วก็เลิกยุยง ปั่นข้อมูลข่าวสารที่เป็นข้อมูลผิดนะครับผมยกตัวอย่างไปสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ อันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ความ จริงใจอันนั้นไม่ใช่ความ ตั้งใจจริงของประเทศเพื่อนบ้านที่พึงจะกระทำถ้าบอกว่าอยากหยุด การสู้รบอยากมี ceasefire อยากมี การ ยุติ การความขัดแย้งจริง คุณต้องหยุดทำเรื่องพวกนั้นอันนั้นเป็นเรื่องเร่งด่วนที่เราจะต้องโฟกัสกันนะครับแต่เรื่องที่ท่านถามแน่นอนครับอยู่ใน agenda ของกระทรวงการต่างประเทศที่ต้องทำครับ มีข้อกฎหมายครับ
ค่ะกนกวรรณจากกรุงเทพธุรกิจ